โอ้โห บ้ามาก ไม่คิดว่างานรับปริญญาจะสนุกขนาดนี้ ครูพี่ยูเพิ่งกลับจากงานรับปริญญาที่มาเลมาค่ะ บอกเลยถึงจะอยู่ใกล้ไทย แต่บรรยากาศเนี่ยคนละเรื่องเลยนะ สิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือชุดครุยค่ะ สดมาก แต่ละมหาลัยก็สีต่างกัน และที่พีคก็คือบัณฑิตจะใส่อะไรข้างในก็ได้ จะเป็นชุดประจำชาติ ชุดราตรี หรือชุดสวยๆ ขอแค่สุภาพก็จัดเต็มกันได้หมดเลย บรรยากาศในฮอลล์ก็คือไม่เคร่งจนเกินไปนะคะ มีการแสดงสลับกับการมอบปริญญาบัตร ดูเพลินเลย ไม่เบื่อดีนะ แต่ช่วงที่ครูพี่ยูชอบที่สุดก็คือตอนให้บัณฑิตหันไปขอบคุณพ่อแม่ค่ะ ทุกคนโค้งขอบคุณกันจริงจัง ครูพี่ยูแบบน้ำตาซึมเลยอะ มันซึ้งจริงๆนะ คือเขาไม่ได้ให้เกียรติแค่บัณฑิต แต่เขาให้เกียรติครอบครัวด้วย ครูพี่ยูแอบคิดเลยนะว่าถ้าบ้านเราได้มีโมเมนต์แบบนี้เนี่ยก็คงจะดีเหมือนกันนะคะ อ๋อ แล้วที่เนี่ยครอบครัวก็เข้าไปนั่งในฮอลล์ได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่รอข้างนอกเหมือนบ้านเรา มันทำให้รู้สึกเลยว่าเบื้องหลังความสำเร็จของลูกเนี่ยมีครอบครัวอยู่เสมอ สรุปเลยพิธีที่เนี่ยผสมผสานทั้งความเป็นทางการ ความสนุก และไม่ลืมคนข้างหลังเลยค่ะ ใครอยากรู้บ้างว่าเวลาเขาอวยพรบัณฑิตเป็นภาษาอาหรับพูดว่าอะไร รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ กดติดตามพูดภาษาอาหรับง่ายๆสไตล์ครูพี่ยูไว้ได้เลย